อ่ะ ถือนี่ถ่ายพระสวด
ปทักขิณัง ทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ labhantatthe padakkhiṇe. โต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร เก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุป
ไม่ ถ้าเอาขึ้นเสี่ยงต่อลมพัดล้ม ตั้งพื้นพอดี ถ้าสูงขนาดนั้น
จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง กัมมัง
มันสวยอยู่แต่ว่ามันสูงเกิน
ใช่ คนอยู่ข้างล่าง
เนี่ย ยืนข้างๆ นี้พอดี
ทักขิณานิ กัตวานะ labhantatthe
ยกขึ้นเลยครับ
Jayanto bodhiyā mūle
ข้างหลังพระมาด้วย ยก ยก ยกเลย หนึ่ง สอง สาม
โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต
เดี๋ยว ดูที่กลาง
ตัง สุมังคะลัง สุปปาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ทักขิณานิ กัตวานะ labhantatthe padakkhiṇe.
ซ้ายหน่อย
Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Jayanto bodhiyā mūle
sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke
sabbabuddhānaṃ
aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
padakkhiṇe.
โอเค โยมรับพรด้วย ขอโยมรับพรในเจ้าภาพ รับพรเลย หลวงพ่อเอาเลย
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu,
sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko
bhava.
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā,
sabbadhammānubhāvena
sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ สาธุ
ขอให้อาจารย์กล้วยให้ธรรมะโยมหน่อย อานิสงส์อะไรนะ เอาถวายพระให้คนได้กราบไหว้
พระสวยมากเนาะ เหมือนพระโบราณ มาจากไหนโยมอันนี้ พระมาจากไหน
เขาแกะเป็นแบบของเก่าอะค่ะ เอาไม้แกะ
ฮะ อ๋อ นี่ไม้
ไม้เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
เป็นไม้อะ แต่
เป็นไม้ค่ะ
นึกว่าเป็น
โอ้ นึกว่า
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ดีมากเลยโยม สวยนะ ก็เราถวายพุทธรูปให้กับศาสนสถานนะ ถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์ การถวายทานนี้ก็ได้บุญแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่นะครับ ถ่ายรูปหมู่
ถวายทานก็ได้บุญจากการทำทาน จากการถวายพุทธรูป ถ้าเราถวายแล้วเรารักษาศีลด้วย ก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเนาะ เขาบอกว่าทำทาน 1 วันไม่เท่า ทำทาน 100 ปี ไม่เท่ากับรักษาศีลวันเดียว รักษาศีลเนี่ย ที่พระเจ้าสอนก็คืออินทรีย์สังวรนะ ศีลของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ศีลห้าศีลแปด แต่อินทรีย์สังวรคือรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ไม่ให้เกิดกิเลสได้ง่ายๆ ก็เรียกว่าอินทรีย์สังวร การรักษาอินทรีย์สังวรมันจะนำไปสู่การภาวนา รักษาศีล 100 ปีไม่เท่ากับภาวนาแค่วันเดียว ภาวนาคนไทยมักจะเข้าใจว่าเราต้องมีคำว่าพุทโธในใจ หรือว่ามีคำอะไรก็ตามในใจ อันนั้นเขาเรียกว่าบริกรรม ภาวนาแปลว่าพัฒนา พัฒนาจิตใจให้เจริญขึ้น ก็คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง เมื่อเรามีศีล อินทรีย์สังวร ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ย จิตใจของเราก็จะปราศจากความโลภความโกรธความหลง เนี่ย มันก็ทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ จิตใจของเราแท้จริงมันเป็นของบริสุทธิ์แต่เดิมนะ ก่อนที่จะมีความโลภโกรธหลง แต่เพราะความไม่รู้ เวลาตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสใจได้คิด รู้สึกต่างๆ แล้วไม่รู้ทัน มันจึงปรุงแต่งเป็นความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา นะ แค่เราคอยรู้ทันมีสติ อ๋อ ตาเห็นแล้ว มีสติรู้ว่าใจเป็นยังไงนะ มันก็จะไม่ปรุงแต่งได้ง่าย นี่การมีสติ พระอาจารย์กล้วยจะสอนให้ง่ายที่สุดนะ ง่ายที่สุดในจักรวาล ง่ายสุดในสามโลก โยมหายใจสบายๆ อย่าเพ่ง ถ้าเพ่งปุ๊บยากปั๊บนะ หายใจสบายๆ หายใจเหมือนเราตื่นเช้าแบบสดชื่น หายใจสบายๆ สามครั้งนะ โยมถ่ายกล้องไปด้วยก็หายใจไปด้วยได้ใช่ไหม ถ่ายกล้องเราไม่ได้หยุดหายใจใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
หายใจไปด้วยนะ หายใจสบายๆ ทำอะไรอยู่ก็สามารถหายใจได้ จริงๆมนุษย์เราหายใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ เราแค่ใส่ความรู้สึกเข้าไป หายใจแล้วเป็นยังไงบ้าง ถามตัวเองหายใจแล้วเป็นไงสบายไหม ถ้าไม่สบายก็หายใจให้สบาย นะใช่ไหมหายใจยังไงให้สบายก็หายใจลึกๆถ้าเพ่งปุ๊บจะไม่สบาย งั้นอย่าเพ่งอย่าเกร็งหายใจสบาย หายใจสบาย3 ครั้ง เมื่อหายใจสบาย3 ครั้งจะพบว่าจิตของเราเนี่ย มันไม่มีกิเลส สำรวจจิตตอนนี้มีความโกรธไหม มีหรือไม่มีเอาดู โกรธใครไหมตอนนี้ ตอนนี้มีความโลภไหมตอนนี้ ไม่ได้อยากได้อะไรใช่ไหม ตอนนี้มีความฟุ้งซ่านไหม ไม่มี สำรวจจิตดูว่าถ้าจิตไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีความฟุ้งซ่าน มันเป็นอาการของจิตที่มันไม่มีอะไรเลยเกลี้ยงๆนั่นแหละจิตบริสุทธิ์มันคือจิตแบบนี้ นี่คือจิตก่อนมีกิเลส นะแล้วก็ หายใจสบายใจว่าง พระอาจารย์เขาเรียกว่าใจว่างแล้วกัน หายใจสบายใจว่าง จึงเกิดสติ รู้ตัวขึ้นมา รู้ตัวและรู้ใจไปพร้อมกันเขาเรียกรู้พร้อม หรือภาษาโบราณว่ารู้ตัวทั่วพร้อม แท้จริงเป็นรู้ตัวและรู้กายและรู้ใจไปพร้อมกันต่างหากหายใจ รู้กาย ใจว่าง รู้ใจ ไปพร้อมกันทีเดียว จึงเป็นวิธีการปฏิบัติที่รัดสั้นง่ายที่สุด ที่พระเจ้ามอบให้แก่เราคืออานาปานสตินั่นเอง แต่บ้านเราเข้าใจว่าอานาปานสติการเพ่งลมไม่ใช่
เดี๋ยวจะไปทำน้ำให้พระ
ถ้าเพ่งลมเราจะไม่รู้ใจ จะไม่รู้จิต ถ้าเพ่งจิตไม่รู้กายเพ่งกายไม่รู้จิตเพราะฉะนั้นหายใจสบายๆจะรู้ทั้งกายและจิตไปพร้อมกัน เลยใช้คำว่าหายใจสบายใจว่าง เมื่อหายใจสบายใจว่างจะพบว่าเราไม่ฟุ้งซ่าน และฟุ้งซ่านเป็นศัตรูตัวสำคัญของสมาธิ เมื่อเราหายใจสบายใจว่าง จะพบว่าจิตมันเกิดสมาธิได้เองโดยไม่ได้บังคับ นี่เป็นความอัศจรรย์ของอานาปานสติที่พระเจ้าสอน นี่คือธรรมพระเจ้าแท้ๆนะ หายใจสบายใจว่าง ทีนี้สำรวจร่างกายอานาปานสติ ขั้นเวทนาเมื่อกี้เราพูดถึงกายแล้วนะนี่มาเวทนาคือความรู้สึก สำรวจร่างกายดูเราเมื่อยตรงไหนขยับนะ ยืดเส้นยืดสายตึงไม่ต้องนั่งแข็ง นะเมื่อยตรงเมื่อไหร่เมื่ออะไรก็ขยับเนื้อขยับตัวเห็นไหม เมื่อเราขยับเราจะพบได้ว่าแม้แต่ขยับสมาธิก็ไม่หลุด ใจก็ยังว่างอยู่นี่ สมาธิแบบนี้เรียกสมาธิสัมโพชฌงค์ คือสมาธิที่เกิดขึ้นกับจิตเป็นอัตโนมัติ แม้เราขยับตัวสมาธิก็ยังอยู่ แม้เราดูหมาก็ยังมีสมาธิอยู่นะสติสมาธิก็ไม่หลุด นี่คือสมาธิสัมโพช เมื่อกายขยับสบายแล้ว ทีนี้สำรวจความคิด ถ้ามันคิดอะไรก็รู้ รู้แล้วก็ไปยุ่งกับมัน อย่าไปปรุงแต่ง ถ้าปรุงแต่งมันจะเรียกว่าจิตตสังขาร พระเจ้าบอกให้ทำจิตตสังขารให้สงบระงับ ก็คืออย่าไปยุ่งกับมัน ไม่ยุ่งกับมันมันก็สงบไปเอง แล้วเราก็ หายใจสบายใจว่างเป็นฐานเอาไว้ เมื่อรู้ได้ดังนี้แล้วเนี่ยจิตจะเกิด ไม่ใช่จิตจะเกิดเราจะพบ จิตชนิดหนึ่งที่พระเจ้าตั้งชื่อว่าอภิปาโมจยัง ก็คือจิตที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีจิตไหนยิ่งใหญ่กว่านี้ อภิแปลว่ายิ่งใหญ่ปาโมทแปลว่าน่ายินดี จิตที่น่ายินดีคือจิตที่ไม่มีกิเลสเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ปุ่มเดียว ผงธุลีเดียวเนี่ย แล้วมันเป็นความอัศจรรย์เมื่อเราพบจิตตรงนี้แล้วปรากฏว่าจิตมันตั้งมั่นได้เอง ไม่วอกแวกหวั่นไหว เมื่อเราพบจิตที่ตั้งมั่นได้เองแล้วให้เราปล่อยวาง เรียกวิโมจยังจิตตังทำจิตปล่อยวางก็คือ ทำตัวผ่อนคลายหายใจสบายอย่าเพ่งอย่าเกร็ง หายใจสบายใจว่างปล่อยวางหายใจ ปล่อยวางผ่อนคลาย ทุกอย่างในใจมันจะเงียบลงเองโดยอัตโนมัติ นี่คือทางลัด สมาธิที่ง่าย สุดๆง่ายจนเหลือเชื่อ ถ้าโยมยังไม่เชื่อให้พิสูจน์กับตัวเองว่า มันเป็นสมาธิแล้วหรือไม่สมาธิมันจะเป็น ผู้ปฏิปักษ์กับความฟุ้งซ่าน ตอนนี้ลองฟุ้งซ่านดูสิ วันๆฟุ้งซ่านกี่เปอร์เซ็นต์ ปกติคนสมัยนี้เล่นมือถือเยอะความฟุ้งซ่านก็เยอะใช่ไหมตอนนี้ฟุ้งซ่านได้อนุญาต เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นกับจิต บอกให้มันฟุ้งมันไม่ยอมไปใช่หรือไม่ นะ มันคิดได้แต่มันไม่ฟุ้งใช่หรือไม่ นี่เขาเรียกว่าจิตตั้งมั่น และเป็นสติสมาธิสัมโพชฌงค์ที่มันเป็นเอง โดยเราไม่ได้บังคับ แต่ผลลัพธ์มันเกิดที่ว่าความไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งซ่านทีนี้เราศึกษาให้มันเกิดปัญญา ศึกษาถึงอนิจจัง แต่ว่าไม่เที่ยง ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าก็ยังไม่เที่ยงใช่ไหมไม่ใช่ความไม่เที่ยงเพราะมันเปลี่ยนแปลง เราหายใจเข้าหายใจออก เปลี่ยนแปลงไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม ถ้ายังไม่เห็นพระอาจารย์ถามหน่อยว่าโยมหายใจเข้าต้องหายใจออกใช่หรือไม่ โยมหายใจเข้าอย่างเดียวสิไม่ต้องเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้หายใจออกอย่างเดียวสิ ไม่ได้มันต้องเข้าและออกใช่หรือไม่นี่ไงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา ทุกวินาทีแต่เราไม่เห็นเพราะเราไม่มีสติ แต่ตอนนี้เรามีสติเราเลยเห็นว่าแน่หายใจเข้าและหายใจออก นอกจากเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าชีวิตในปัจจุบันขณะมันมีแค่นี้ ถ้าโยมยังไม่เห็นให้โยมหายใจเข้าออกพรุ่งนี้เช้าเอา หายใจเข้าหายใจออกพรุ่งนี้สิ ทำได้ไหม ทำไม่ได้ทำได้แค่ตอนไหน ตอนนี้ โยมหายใจเมื่อวานสิ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราหายใจได้แค่ตอนนี้ แล้วตอนนี้มันก็เป็นปัจจุบันขณะหายใจ เข้าเสร็จแล้วหนึ่งขณะหายใจออกหนึ่งขณะเห็นไหม เนี่ยหนึ่งขณะหนึ่งขณะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนี่คือความเป็นอนิจจัง นะบนพื้นฐานของปัจจุบันขณะ ปัจจุบันก็ไม่มีจริงโยมมันเป็นแค่ขณะขณะ ปัจจุบันเห็นไหมพูดปัดปัดก็หายพูดจุจุก็หายบันก็หายเห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเห็นยังโยม นี่คืออนิจจัง และทุกขังคือมันทนอยู่ไม่ได้ เมื่อโยมรู้จักอนิจจังทุกขังแล้วเนี่ยมันจะเกิดความจางคลาย จางคลายคืออะไรก็คือเราจางคลายกับความยึดต่างๆเนาะเมื่อเราไม่ยึดเนี่ยจิตมันจะสะอาดผ่องใส คือมันจะไม่ฟุ้งซ่านเอาง่ายๆไม่ฟุ้งซ่านแล้วมันก็ว่าง นั่งอยู่เฉยๆก็ยังว่าง หันไปดูหมาเล่นกันก็ยังว่างเชื่อใช่ไหม อาจารย์พูดถูกไหม หันไปปุ๊บเห็นหมาใจยังว่างใช่หรือไม่ เห็นไหมแสดงว่าเราใช้ชีวิตด้วยใจว่างได้หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าทำงานด้วยจิตว่าง เนี่ยประการและชนี้ มันไม่ได้ว่าจะต้องอยู่แบบนั่งสมาธิแข็งอย่างเดียวแต่ว่า เมื่อสมาธิสัมโพชฌงค์มันเกิดแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำกิจการต่างๆได้ตามปกติ ด้วยใจที่มันว่างได้ เนี่ยปัญญาขั้นสูงนะ ทำงานด้วยจิตว่าง พร้อมเห็นความอนิจจังทุกขังไปในตัวนะ มันเปลี่ยนแปลงเห็นหมาออกใช่ไหมหันกลับมาปุ๊บมันก็เปลี่ยนแล้ว มองอะไรปุ๊บ ก็เห็นสิ่งนั้นพอหันกลับมาปุ๊บภาพก็หาย หลับตาปุ๊บภาพก็ดับลืมตาปุ๊บภาพก็มีเห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสอนเราตลอดเวลา ขอเพียงเรามีสติสมาธิเอาไว้ เวลาเผลอไผลก็ หายใจแรงๆดึงกลับมา นั่น แล้วมันก็จะพบความนิโรธ วิราคะนิโรธคือมันดับจากความปรุงแต่ง คำว่าดับไม่ใช่ดับไม่รู้เรื่อง แต่ดับความยึดมั่น เนาะ ความยึดมั่นคือความรู้สึกเป็นตัวเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตว่างมันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา ใช่หรือไม่ มันจะมีความรู้สึกตัวเราตอนที่เราปะทะ ตาเห็นใช่ไหม ของชอบหรือไม่ชอบก็เอาแล้ว กูขึ้นมาเลย โดยเฉพาะไม่ชอบนี่ กูจะตัวใหญ่มาก นั่นแหละ ตัวกูมันเกิดเมื่อตอนปะทะ หรือว่าเรียกว่าผัสสะ ตาเห็นหูได้ยินใช่ไหม ใครเรียกชื่อเราแล้วมีไออีนำหน้าปุ๊บเอาแล้วตัวกูขึ้นมาทันที ใช่ไหม ทั้งๆที่มันเป็นแค่เสียง สมมติไอ้คนซิมบับเวมาด่าเรา เราก็คงไม่โกรธ เพราะเราไม่เข้าใจ ใช่ไหม เพราะเราไม่เข้าใจภาษาซิมบับเวใช่ไหม นั่นแหละ มันคือความที่เรายึด ถ้าเราไม่รู้เราก็เกิดอารมณ์ไปตามความยึด แต่ถ้าเรารู้แล้วเราก็วางซะ ด้วยการหายใจสบาย ปล่อยวาง เนาะ ปล่อยวางมันก็จะดับ มันจะเกิดวิราคะและนิโรธก็คือจางคลายแล้วก็ดับ ง่ายไหม จบแล้ว อานาปานสติ ถ้าดับบ่อยเข้ามันจะเกิดความที่เขาเรียกว่าสลัดคืนนะ มันจะไม่เอาแล้วสิ่งนั้น เจอแล้วก็ไม่ทุกข์แล้ว เราต้องฝึกจนกระทั่งมันเกิดความสลัดคืน เจอสิ่งที่เราเคยทุกข์ก็ไม่ทุกข์เลย วิธีฝึกก็ หายใจเข้าหายใจออก หายใจสบายใจมาก ไม่เพ่งไม่เกร็ง ถ้าเพ่งก็ผ่อนคลาย นี่หลักสูตรใหม่ ไม่ใช่หลักสูตรใหม่ หลักสูตรพระพุทธเจ้า พระเจ้าไม่ได้บอกให้เพ่งไม่เกร็งหรอก แต่นี่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ทราบ ท่านก็ไปเพ่งก่อนแล้วมาปล่อยทีหลัง จริงๆมันปล่อยได้เลย
ทำสูตร
แล้วใจมันก็ตั้งมั่นเอง ทีนี้ก็ง่ายแล้ว ไม่งั้นก็ต้องประคองไปทั้งชีวิต ทำอะไรก็ต้องประคองเพราะเดี๋ยวสมาธิหลุด ใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ต้องประคอง แค่ปล่อยวางสมาธิก็มีเอง ก็สมควรแก่เวลา
โอเคสาธุเดี๋ยวขอนิมนต์อาจารย์นั่งให้โยมเก็บภาพสักหน่อยฮะนิมนต์
อนุโมทนาสาธุ
โชคดีโชคดีจังเลย
พระ โชคดี